ปลาโลมาครับเป็นฝูงเลยฮะ ท่านผู้ชมครับปลาหมึกตัวแรกมาแล้วครับผม <laughs> โอ้ท่านผู้ชมครับสวยครับ แหม สงสัยสวยครับท่านผู้ชมหมึกกล้วยฮะตัวนี้
อุ้ยตัวใหญ่ดีว่ะ
สวยครับสวยสวยครับอืมตัวใหญ่ด้วยแจ่มครับ <laughs> โอ้โดนคู่แล้วครับคู่แล้วครับแม่ จริงครับ อืมอืม
เศษปลาฟิชชิ่ง ช่องที่ทำเหมือนเซียน แต่เป็นเกรียนตกปลา ยัดเยียดเสนอ
ปลาโลมาครับเป็นฝูงเลยฮะ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อ่า ตอนนี้เราได้ออกเรือกันแล้วนะครับตั้งแต่เราเรามาถึงที่ เอ่อบางสะพานตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วเราก็ พักผ่อนกันรอเวลาลงเรือครับตอนนี้ก็เรือได้ออกจากท่าเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะจะไปไดหมึกกันก่อนครับ นี่ครับทีมงานเต็มเลยครับ มากันเพียบเลยครับนี่ มา ขมักเขม้นกันใหญ่เลย <laughs> ไอ้แหลม ฮะ <laughs> อันนู้นพี่ตีกับพี่ตู่ครับสองคนนะ แล้วก็พี่ตุ๊กครับอันนี้คนที่หันหลังอยู่นี่เป็นพี่เลิฟนะฮะ เรือของ ไตบอลครับ บางสะพาน เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าคืนนี้เราจะได้ปลาไม่ได้ปลาเด้อ กับข้าวมื้อเย็นครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับไข่เจียวผัดผักแล้วก็แกงส้มปลาสากแจมแหลมโชว์ปลาหน่อย
มาส่งมาเลยได้ครับ
แกงเหลืองแกงเหลืองปลาสากปะเนี่ย แกงส้มเหรอ
กินเลยละถึงเวลากินต้องกิน
นี่ครับพี่ตู่กินเสร็จแล้วพี่ตู่จะไปนอนต่อ
พี่ไข่บอกว่าถ้าไม่ได้ปลาตัวแรกจะไม่กินข้าว กินก่อนดีกว่าพี่ยอม
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ไต่ได้จอดเรือได้หมึกแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้หรือไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ เห็นอะไรขาวๆอยู่ข้างล่างเนี่ยเฮ้ยจ๊ะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย นี่น่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่เงาเรือพี่
ฮะ
เงาเรือ
ไม่ใช่วะพี่ว่าไม่ใช่วะ
เงาเรือ
ปลาหมึกเพียบเลยครับท่านผู้ชมครับ ปลาหมึกเริ่มจับแล้วครับผมท่านผู้ชมครับผมตอนนี้ หมึกเริ่มจับแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราปล่อยไปให้สุดเลยครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าปลาหมึกจะอยู่ตรงไหน ยังไม่สุดครับท่านผู้ชม เออโดนแล้วครับท่านผู้ชมครับโดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โดนโดนจริงวะพี่
โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
จริงเหรอ
โดนแล้วครับผมอ่า ท่านผู้ชมครับปลาหมึกตัวแรกมาแล้วครับผม <laughs> ยิว โอ้โห จับดิ เดี๋ยวจับดิเอาดิ นี่ครับเดี๋ยวเราจะกินเป็นซาซิมินะครับท่านผู้ชมครับน้ำประมาณสิบ
ตายเอ้ยไอ้ที ไม่ต้องตกแล้วตายบอกเดี๋ยวย้ายแล้ว
ย้ายเลยเหรอครับ
เออเอาตัวเดียว
โอเคครับขอบคุณครับท่านผู้ชม ขึ้นมาอังไฟแล้วก็ปล่อยลงครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ตัวที่สองหรือเปล่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะกินซาซิมิแบบดิบๆให้โชว์เลย เฮ้ยพี่ไข่เลยแล้วครับของไข่โดนแล้วครับผมท่านผู้ชม ไอ้แหลมกินสดเลย พี่ไข่อ้าวพี่พี่ตู่โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับที่นู่นครับ พี่ตู่ไอ้ช้าพี่ตู่แป๊บนึงพี่ตู่ มาแล้วครับนี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับสวยครับ แหมสงสัยเราต้องมาเบียดครับผมตรงนี้เหมือนจะมีเยอะฮะ ซัดไปสองแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ว่าจะเป็นจะใดฮะ
ตายแล้วนี่
น้าตู่โดนเยอะครับท่านผู้ชมครับโดนเยอะครับ โดนเยอะครับ เฮ้ยเฮียดาว ปลาดาวครับผมท่านผู้ชม ปลาดาว ปลาดาวครับ ปลาดาวครับท่านผู้ชมไปแล้วฮะ พี่เลิฟกินแล้วครับผมพี่เลิฟได้แล้วฮะ สวยครับ จะทำมาสบีดิ เฮ้ยพี่ ไม่ใช่เดี๋ยวเราค่อยซ้อมมากินไงเดี๋ยวลองไปปวดข้างหลังดูครับท่านผู้ชม ด้านหลังเรือฮะ Come on along I will the back โดนแล้วครับโดนแล้วผมเดินมาดิโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วว้าวว้าวว้าวปูดครับปูดครับปูดอย่าเพิ่งปูดครับ หันหลังทำไมครับ
อยากกิน
หมึกยังไม่หมดเลยพี่ไม่ปล่อยแช่น้ำอีกก่อนหมดเลย สวยครับ นี่ครับไต่จอมกวนครับ ไต่บอลนะ
แต่ไปขี้โม้ครับ
ฮะ
ขี้โม้แต่ไปขี้โม้
คุยครับ ชอบคุยครับ เป็นไงบ้างหลัง เงียบ
ก็ยังอยู่ดีมี
ยังอยู่ดียังไม่ลงน้ำยังไม่ตกน้ำยังโอเคใกล้แล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยปลาหมึกก่อนไปดูแล้ว วู้ฮู้
ปลาหมึกปลา นั่นแมงกะพรุนนะนะ
ฮะเอาแมงมุมแล้วเอา
ขาวๆนั่นแมงกะพรุน อากาศไม่ร้อนนะมึงทำไมเหงื่อแตก
บอกว่าผมเป็นคนขี้ร้อนครับผม
ฮะ
ผมเป็นคนขี้ร้อนฮะ โอ้ยนึกว่าใช่ เฮ้ยไปดูแล้ว เฮ้ยลูกปลาไงนะ
ปลา
โอ้ลูกปลาเต็มเลยครับเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม เออไอ้เล้งนี่น่ะ ไอ้เชี่ยเอ้ยมันเกี่ยวได้วะเดี๋ยวตัวใหญ่วะโอ้ใหญ่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหไม่ทันว่ะเฮ้ยเดี๋ยวหลบไหม เดี๋ยวดูดู
ทำเบ็ดโยนลูกปลานี่
ท่านผู้ชมครับปลาเล้งครับ อือไอ้เล้งตัวเบลอเลยนี่ ไปแล้ว
ดู นี่ค่ะ
ต้องดูว่ามีหางหรือเปล่าไง มาแล้วมาแล้วครับท่านผู้ชมตัวเบลอเลยครับเดี๋ยวเราจะเกี่ยวขึ้นมานะฮะ กินได้ไหมฮะหนูกินได้เหรอจริงไหมเนี่ย กินได้ปะลุง
ต้อง เราต้องมีวิธีทำมันต้องหลายอย่าง มันต้องข้าม
ดูนะครับตัวเบลอเลยฮะท่านผู้ชม ธรรมชาติน่ายนครับดูครับ มันเป็นปลา กระพุน เขาเรียกว่าแมงกะพรุนแต่ทำไม อะไรไอ้หนูไอ้หนูได้แล้วไอ้หนูได้แล้วไอ้ตัวน้อยโดนแล้วครับ ไอ้หนูลองแมงกะพรุนเนี่ย
กี่ประเทศ
ไม่ติด
ดองกันสดๆไม่เคยกิน
นี่ฮะ
น้ำจิ้ม ดองสด
กินไม่ได้เหรอผมอยากกินอ่ะ
ๆดองเปลือกไม้อะ
โน่มึกมึกมึกเท่งโน่
เอี้ยหมึกตามเลย
โน่โน่เอาเลยยกยกเลยเออยกหน่อยอ่ะตัวใหญ่ด้วย เออสองโย ให้มัน ค่อยตกให้มันจับก่อนค่อยตก อ่ะตกตกเออ
No no no
เรียบร้อยครับหมึกควันเลยครับบับเรียบร้อยน้ำน้ำแตกกระจาย สวยครับท่านผู้ชมหมึกกล้วยฮะตัวนี้
อุ้ยตัวใหญ่ดีว่ะ
สวยครับสวยสวยครับโอ้ยโอ้ยน้ำเดี๋ยวเข้ากล้อง
ซาซิมิแค่
ไปตามตัวที่ไม่ไรหนุ่ม
อ่านึกว่าโยนหมึกลง
ไม่สนุกแล้วท่า
สวยครับนี่ครับเด็กเรือไม่ เดี๋ยวคืนนี้นอนด้วยกันนะเราอะ มาแล้วพี่หมึกจ้า นี่ครับนาไข่ครับโชว์ตัวหน่อยฮะ นี่ตัวใหญ่ด้วยแจ่มครับ
ไม่ได้รูปกูเลยเนี่ยมีรูปไหมเนี่ย
ไหนอะ โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนครับตัวนี้ดูสวยซะด้วยครับใหญ่ครับตัวนี้ มา ใหญ่มากๆเลยครับทุย นี่ฮะได้แล้วว้าวว้าวอุ้ยพุ่งปีเลย นี่ครับให้มันคลายหมึกหมดนะฮะท่านผู้ชม ตกได้เลยครับปลาหมึกครับที่นี่ฮะ ว้าวว้าวสวย หกเจ็ดตัวแล้วพี่ มาครับเดี๋ยวไปดูใหม่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับโปรเลิฟครับ โปรเลิฟหนีเมียมาตกปลาครับ <laughs> สวยจ้าเอาไปทำปลาเหยื่อไหมพี่ทำเหยื่อไหม
จะกินว่ะ
เอาดิกินดิ ใช่ไหมครับ
ตัวแรกตีก็แจ้งให้พี่หลุดแล้วนะ
หลุดครับหลุดหลุดครับ นี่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 หอมมันอ่ะ ไม่ใช่ อ้าว สวยจ้า
ตัวกระติ้ว
<laughs> โกไข่โดนหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับโอ้โหสวยฮะมาเยอะตัวฮะ โอ้ ตัวยังใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ปลาหมึกศอกครับ เอ้ยโดนแล้วโอ้โหออกออกครับออกครับนี่ใหญ่ฮะ สายหวานครับกระพงสายหวานฮะ ว้าวสวยจ้านี่ขอชมหน่อยนะ นี่ครับโกไข่อีกแล้ว อือหือแกจริงๆอย่ามา
ตัวเล็กๆตกให้เด็กมันดู
เฮ้ย อ้าวนั่นเราโดนครับโอ้โหโดนคู่เลยแม่คู่เลยครับแม่
ได้ได้หนวดดำไหมเนี่ยฮัลโหล
นี่ครับแม่คู่แล้วตัวสวยๆนะฮะ เปล่าปากกินนี่โอ้โห โอ้โหผมเฮ้ยโอ้โห สวยครับผม อ้าวก็โกไข่โดนเยอะครับ ดูสิครับพอได้ขึ้นมาเขาจะพูดว่าไง ตัวใหญ่ๆเขาไม่ตกครับแต่ตัวนี้ ต้องอุ้ยน้ำพูดครับอุ้ย ตัวตัวเล็กไม่พูดเลยฮะ นี่ครับท่านผู้ชมเราได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับ วาซาบิครับสูตรเชฟคานนะครับ กับโชยุครับ โชยุญี่ปุ่นฮะ ฉลากเอ่อตัวนี้จะเป็นฉลากสีม่วงฮะ เดี๋ยวเรา มาทำกัน โกไข่โดนแล้วครับ โกไข่ส่งเข้าประกวดครับ พูดครับพูดพูดครับ นี่ครับตัวน้อยๆเลยฮะท่านผู้ชม หมดยังมือเอาวางนะ
ปล่อยปล่อยให้ให้สุดให้สุดเอ็นเลยใช่ไหม
เมื่อวานยังไม่กินเลยเมื่อวานอะป่านนี้
นี่นะครับผู้ชมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่สุดเอ็น
โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมครับ สวยครับปล่อยครับปล่อยตัวนี้ปล่อยครับเดี๋ยวปล่อยเข้าท้องผมเองนะฮะตัวนี้ฮะ เดี๋ยววางไว้ก่อนฮะ เดี๋ยววะช่วยนี่ฮะ น่ากลัวฮะ ดูครับ
ก็พี่ตีพี่ถ่ายได้ยังอ่ะ
โกไข่โดนอีกแล้วครับเพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อกี้เองฮะ คำพูดเยอะอีกแล้วครับ ก็ยังดิ้นอยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะ จิ้มเลยครับ อืมอืม อืม เดี๋ยวเราไปแบ่งให้แหลมมั่งครับ
โอ้ดำปิดเลยครับพี่น้อง
กัด อือหืออื้อหือ เป็นไงครับ โดนครับน้าตู่โหเดินมาจังหวะพอดีเลยฮะโอ้ยโอ้ยมีปุ๊ดปิ๊ดครับมีปุ๊ดปิ๊ดครับ สวยครับ ครับ สองปีครับกับการรอคอยที่เราจะมาหาไต่บอลแล้วเราก็ประสบความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมคลื่นลมไม่มีแล้วครับจัดว่าดีครับ กินครับ อือหือ อือ
ตายแล้ว
อือหือ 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 ส่วนคนนี้ก็คงต้องนำลงไปกินในน้ำนะครับ อือหือ
ตีครับพอครับ
ครับผม อือหือ ปุ๊ก เป็นไงครับรสชาติ ที่สุดของทะเลครับ <laughs> อ้าวโดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ โดนครับ โอ้โห สวยครับท่าน <laughs> ครับผมท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่กับลุงตู่ครับสัมภาษณ์ลุงตู่เลยครับ ที่สภาเป็นไงครับเป็นไง
ไงว่าไงโน่นโน่น
ธงครับ ธงมาจากไหนไม่รู้